เดี๋ยวครับไปเบิ้งสร้างปิงเพื่อนล่างครับ สร้างปิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบพ่อกันนะครับ
นี่
ยี่สิบแปดเส้นนี่ครับนิ้วหนึ่ง สั้นๆครับผม นี่คืบก็กลัวนี่ละนี่
อืม
เป็นคอพ่อหน่อยๆพ่อไล่ๆนะครับคอกระไร อัดสามสิบโยก มือนี้ด่วนครับสร้างปอนครับ มีมีวงในกันอยู่ครับ
เจอกันครับมือนี่
ของผมนิ้วหนึ่งอยู่ครับแต่ผมเศร้าแปดเส้นของมันของมันหกหุน
เออ
หัวหน้าปอนหกหุนแต่หัดสามสิบห้า
ของผมสามสิบห้าครับพี่น้องครับ
ของมัน รุ่นน้อยแต่หัดเงาของผมรุ่นใหญ่แต่หัดสั้น ไปกันได้ครับ
รอชมครับพี่น้องมือนี้
ผมกับหัวหน้าปอนมือนี้ เนื้อย่างชุดหนึ่งครับพี่น้อง
<laughs> ปกติเอาโคกเอาโคกภาษาใจครับพี่น้อง
เนี่ย บ่ซาใจครับแต่บักฮานเสียโคกคลิปก่อนบ่เห็นหน้าเท่าเดี๋ยวนี้ครับมันเสียเลย
มือนี้ มือนี้เนื้อย่างครับ
โอ้
ไปครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนี่ฮอตเสียงเพลงได้มือนี้ สุดยอดครับมือนี้มาเป็นบุญบั้งไฟมือนี้ มามามา บรรยากาศ สุดยอดพี่น้องมือนี้ ฟาดแอมแซม ยอดครับสุดยอด เดี๋ยวรู้ครับวันนี้เดี๋ยวรู้ <laughs> วัน <laughs> เดี๋ยวเจอวันนี้เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวผมจะคืนก้อนครับบางแรก บ่มีต่อวิบ่มีต่อหยังกันครับมื้อนี้ ให้นาทานอยู่บ่บ้างนี่มีบ่
บ่มีดอก ของแท้ครับมือนี่หัวเผาครับ สูตรไม่อีกแล้วครับ มือเผาสูตรนี่ไม่หอดมือบ้างฟุตบอล <laughs> บ้างลูกบอลบ้างละสองบาทนะครับใส่เข้าไปสิบลูกครับ
โอ้สูได้อีกบ่บ่เนาะ
ว่าว่าจะให้เผาแบบโบยังสากเลย
โอเคครับไป
เอาละบ่ ทางเครื่องครับท่านฟอน ไปแล้ว ตก
โอ้ยเดี๋ยวโอ้
หางขาด เอาเอาเอาของเทพนะเอาพร้อมพร้อมเข้าที่ครับ สาม สองหนึ่งไป ไปครับไป เฮ้ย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  ไปครับไป สุบสุบชุ่มเลย เห็นหลักดูครับนี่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 เริ่มแล้วครับนี่
เอาแล้วเว้ย
ยังไปครับยังไปบังไฟนะ ออกซ้ายไปแล้ว
ว้าว
วนกวักสอง
ฝากความตัวได้ครับ
ยังไปครับเอาบังไฟเบาได้แล้วครับอยู่ล้มแล้ว แม่มึงนี่
มาพี่มาพี่
แต่ว่าน้ำหนักขวางตัวได้ครับแต่ว่าหาจากลงไว้อยู่
โอ้ยเบาเบาเบา
มันเบาๆได้บังอยู่นี่หัน ไว้ได้ปอนตาเป้าเห็นชัดเจน นี่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆนี่ตาเป้าเห็นชัดเจนลุกขึ้นมาได้ดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมวะ นี่ของไฟโอ้เบาแต่ว่านี่ขวางนิ่งเลยครับนี่
อ้า
แต่ว่านี่นิ่งครับนอนท่าเดียวนะครับนี่ นี่ครับนี่บังไฟนั่นเหลี่ยมๆเป็นช่วงมากนี่
ซูมดู
นี่ครับนี่นี่นี่
เอามาอยู่ซูมให้เบิ่งครับ
นี่ อย่างว่านี่นิ่งรู้ดีนี่
เห็นปะ
นี่นี่
อยู่ใส่แล้วเมื่อกี้เฮียแล้ว
นี่พี่พี่
เมื่อกี้เห็นเลยแต่ว่าเฮียเลย
นั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่นบังไฟนั่น
เบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อ
มันที่เจือไปเสร็จนี่บ่เออขวางนิ่งอีกละ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
หัวอวย นั่นเหลี่ยมเป็นพัดเป็นซับลงมาหน่อยนี่บ่
ว่ามันไก่อยู่ดิ
นี่
เบิ่งไว้เบิ่งไว้
หกสิบพันไป
โอ้เห็นแล้วพุ่นโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่ บังไฟบ่ถึงร้อยสี่สิบดอกนี่
มันล่ำดาบปะ
นั่นเห็นบ่นี่นิ่งแล้วนี่นิ่งลงมาเป็นช่วง ขันจังว่าอวยโอ้แต่ว่านี่หยุดนะครับ
อ๋อโอ้ยนิ่งเลยจังหวะนี้
แต่ว่านี่หยุดเลยนี่บังไฟนี่
แต่บ่เห็นว่าในกล่องพี่น้องโอ้ย
บ่เห็น เห็นบ่นี่จะมาหอดนกนี่
เบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อ
เอาใส่ละบัดนี่
โอ้ยนิ่งเลยหันนี่อยู่นกหันนี่
เออนี่ตามนกปึ๊บ
เอ้ยปาด
แต่ว่านี่แต่ว่าเดียวครับ
จังหวะนี่ เอา
หนึ่งร้อยผ่าน
หนึ่งร้อยผ่านแต่ว่าบ่ฮอดร้อยสี่สิบแล้วพี่น้อง
นี่ครับเนียงไฟ
ปาดคือนิ่งดีแต่ว่า
เบาดีครับเบาดีเบาดีเบาดี
นิ่งดีครับพี่น้องครับ
มันลำดับไป
แมน
ไปไหม
คือบ่เบาอยู่ดิหันหันดิหันดิอู้เบิ่งนี่ล่ะ
หนึ่ง สอง เป๊ะ
เป๊ะ
เวลา หนึ่งร้อยห้าวินาทีเฮ้ยผมแมน
ร้อย
หนึ่งร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยสิบห้าวินาที <laughs> อ่า
หนึ่งร้อยสิบห้าครับ
สุดยอดครับเอ้าลุงก็คือเบาแต่ว่าเนาะ เบาเบื้องเบื้องดีเว้ย
แม่นี่เนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับปล่อยไปแล้วครับบังแรกของผมครับ ร้อยสิบห้าวินาทีครับ กระตุกจังหวะหนึ่งพี่น้อง โอ้ยขึ้นไปหมุนสุดยอดเลย <laughs> แต่ว่าบังไฟนี่ลงแบบเบาเลยพี่น้อง
บวมัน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 หมุนหด
ได้การ ได้การอยู่แต่ว่าขึ้นไปมันหมุนนะครับมาช่างเพียง
ลำดับครับ นั่น
มั่นใจป่ะบานเนี่ย
นั่นละปัญหา
บางของช่างเพียงครับวันนี้ครับไป เอา รอติดตามครับ ช่างเพียงขึ้นห้านแล้ว โอ้ ร้อยสิบห้าน่ากลัวอยู่ช่างเพียง
บ่ได้คือญาติ
เอ้ย
แต่ว่าขันร้อยสี่ร้อยห้าอันตรายอยู่
อืม
คือน้ำยากอยู่
กระตุกนิดนึงเมื่อกี้นี่
ตัวนี้หางเม็ดนะครับหางเม็ดเดียว
แบบ มันหมุนเลยล่ะเนาะแต่ว่าใครยังไปได้แต่ว่าโอ้มือหัวได้การครับ
เศร้าเจ็ดเศร้าแปดเส้น
เบิ่งการเผาใน
มือหัวไหม
เบิ่งการเผาในกล่องนี่สุดยอดเลย
มือหัวไหมครับสูตรสูตรบังฟุตบอล ไม่หวัดมือบังฟุตบอล
ซุ่มบ่เห็นเมื่อกี้นิ่งลงท่าเดียวเลย
เห็นสัดเจนอยู่
อืม
บังไฟ
นี่มันมันสีเหลี่ยมๆเนาะบัดวิดไอ วิดอันโกกใหม่มานี่มันสิตัดกันบ่ดีแบบคือจังองลงองลงเบาๆเลยเมื่อกี้นี่แน่นอนอยู่ ถือว่าได้การครับ หาง เก้าสิบห้าเซนติเมตรครับบังเมื่อกี้อันนี้หางเท่าไหร่ครับเนี่ย
เม็ดหนึ่ง
หนึ่งเมตรครับ
เม็ดหนึ่งครับแต่หันเห็ดใหญ่ๆ ใหญ่ๆเบาๆ
หางใหญ่ครับ
มันเสียมันสมสองร้อยละ
บื้อ เดี๋ยวได้รู้ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แต่ว่าเราออกข้างไรจะมันขาดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวได้รู้
จับไปได้ไหม
บ๊อบบ๊อบให้นาทานอยู่ป่ะบ้างนี่
บอกไล่เลยไล่ช้างก่อนเลย
โอ้ไล่ไล่ผมครับบ้างนี่ ไล่ผม
เอาไปได้ไหม
ไล่ลอยสิบหาครับ
บอกครับพร้อมพร้อม
พร้อมครับพร้อม ลอยสิบหานะครับไล่ลอยสิบหาครับปากคำเปียงครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปลูกไปดันไป
โอ้เผาเร็วเถอะวะ
ออกข้างไปลูกออกข้างไป
โอ้โอ้โอ้บิ๊กแล้วบิ๊กแล้ว
ออกข้างไปลูกออกข้างไป
โอ้โอ้คือนิ่งแท้
ไฟทิพมาไฟทิพมาไฟมันปล่อย
โอ้
อ๋อ
ฟ้าคือเผากันเลย
เอาไรปะ
เฮ้ยไฟแตกแล้ว
หาเสียบบ่
เฮ้ย อ้าวสรุปน่าจะไม่ไหวครับ
เอาหัวซ้ำนี่ละ
โอ้มันคือเผาแท้
ซ้ำนี่ละลูกซ้ำนี่ละลูกหันละลงมาลงมา
เอาดิกแล้วเอ้
โอ้จังหวะนี้โอ้
ยชิคา ชิคา
ย
เอา
หางสั่นไม่เสียแล้วเนาะ โอ้ตัวใกล้ๆนั่นนั่นไปเบิ้งดิ
ลงโอ้ลงลงนี่นะแม่เนาะ
ลงอยู่ละใกล้ๆอยู่ละ
โอ้เผามันเผาดีดีเด้คนน่ะบ่ยั่งเลยเด้ เยืด
ลงน้ำเฉย
ตามเวลา
หกสิบพอดี
เย้ <laughs> สุดยอด
ตัวผ่าน
ไปเลยครับพี่น้องครับหกสิบวิแพ้ผม
ป้ามันคือดักแข้งเหรอปะ
เอามามามาสอบถามครับสอบถามมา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 เป็นอะไรเป็นยังไง
นี่อย่างมันคือคือ คือไปล่ำเหรอ <laughs> มันหางสั่นไป
เป็นยังไง
มันก็สู้อยู่ฐานโดดหางเดี๋ยวปะ สู้อยู่เด็กกับเบิดไปสองขอดเลย
สุดยอดครับพี่น้องครับ มือนี้ลู่ดำลู่แดงกันไปเลยเป็นยังไงเป็นดามี่แก้แค้นอยู่บ่
เสียเนื้อย่างครับเสียเนื้อย่างมันมือนี่เสียเนื้อย่างมัน
มีคิดว่าเสียวมาล้างมืออยู่บ่
นี่คือเอา
บ่ยอมครับ เอาครับพี่น้องครับมือนี้สรุปนะครับ
แพ้มันครับผม
ผมชนะครับพี่น้องครับผมชนะหกหุน
บังไฟคือล่ำมา
หกหุนชนะนิ้วหนึ่งครับพี่น้องครับ สุดยอดมือนี้บรรยากาศสุดยอดเลย
บทาครับมือมือแนวนี้
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้กะมีสามีนะครับ
มวนๆพี่เก้าครับ
ครับผมขอให้พี่น้องดีไม่แห้งครับสุขุสุขนครับขอบคุณครับ